สวัสดีครับ คลิปที่พูดถึงชาวกัมพูชาขึ้นมาร้องเพลงชื่อ ดินแดนเขมรเรียกว่าสุวรรณภูมิ ที่ปราสาทตาเมือนธม เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมได้พูดถึงจารึกที่มีคำว่า สุวรรณภูมิ ตอนแรกเผลอไปหน่อย คิดว่าเป็นอักษรของโบราณ แต่เมื่อดูอีกครั้งจึงแน่ใจว่าเป็นอักษรปัลลวะ ถ้าเป็นอักษรปัลลวะจึงยืนยันว่าข้อความที่จารึกต้องเป็นภาษาสันสกฤตเท่านั้น จึงย้อนกลับไปดูจารึกนี้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นขอแก้ตัวอักษรที่เขียนใหม่เสียก่อน แก้ไขจากอักษรของโบราณ เป็นอักษรปัลลวะ ดังนี้ครับ จารึกอักษรปัลลวะที่มีคำว่าสุวรรณภูมิ ปรากฏอยู่ในจารึก สุวรรณภูมิในกัมพูชา มีข้อความส่วนที่กล่าวถึง สุวรรณภูมิ ในจารึก เค หนึ่งสี่หนึ่งเก้า วัดคีรีเสด็จคงมีใจความว่า พระเจ้าอีสานวรมัมผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยพระบารมี และความกล้าหาญ พระองค์ทรงเป็นราชาเหนือราชาทั้งหลาย เป็นผู้ปกครองสุวรรณภูมิจรดพรมแดนอันเป็นทะเล ในขณะที่กษัตริย์ต่างๆ ในอาณาจักรข้างเคียงต่างก็ให้เกียรติ ในพระราชอำนาจของพระองค์ คำแปลนี้แปลจากภาษาอังกฤษที่แปลโดยวงโสธีรา นักประวัติศาสตร์ และนักอ่านจารึก ชาวกัมพูชา คำในจารึกแปลเป็นไทยและวิเคราะห์โดย ดอกเตอร์กังวล คัชชิมา อาจารย์คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้แปลและพิมพ์เผยแพร่ครั้งแรก ในหนังสือจารึกสันสกฤตที่สำคัญในอินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เล่มหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมนำคำที่จารึกมาเขียนใหม่ให้ชัดเจนขึ้น ภาพนี้ ดอกเตอร์กังวล เป็นผู้จัดทำขึ้น แสดงให้เห็นว่าถ้าจารึกด้วยอักษรปัลลวะ จะเป็นภาษาสันสกฤต พระเจ้าอีสานวรมัม เป็นโอรสพระเจ้ามเหนทรวรมัม หรือเจ้าชายจิตรเสน มีเครือข่ายอำนาจ บริเวณที่ราบสูงโคราช ทุ่งกุลาร้องไห้ อีสานใต้ และโขงชีมูลในไทย ลาว เขมร อย่ามาเคลมว่าเป็นชาวเขมรนะครับ จารึกสุวรรณภูมิ ระบุศักราชเทียบได้พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าอีสานวรมัมที่หนึ่ง ผู้สร้างราชธานีที่ชื่อ อีสานปุระ บริเวณหมู่บ้าน สมโบไพรโคกจังหวัดกำปงธม ประเทศกัมพูชา ดังนั้นคำว่า สุวรรณภูมิ ในจารึกหลักนี้หมายถึงดินแดนอันกว้างใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยรัฐใหญ่น้อย โดยมีพระองค์เป็นราชาธิราช หรือจักรพรรดิเหนือรัฐต่างๆ ในดินแดนสุวรรณภูมิ พระเจ้าอีสานวรมัมที่หนึ่งเป็นผู้รวบรวมเอารัฐอันยิ่งใหญ่ ในยุคเริ่มแรกของอุษาคเนย์อย่าง ฟูนาน หรือฟูนัน ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่แถวปากแม่น้ำโขง ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามในปัจจุบัน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรของพระองค์ และนับเป็นการเริ่มต้นของอาณาจักรแห่งใหม่ ที่เรียกว่าเจละ คำว่าสุวรรณภูมินั้น เป็นคำที่ชนชาวชมพูทวีป ใช้เรียกดินแดนอุษาคเนย์ภาคผืนแผ่นดินใหญ่มาก่อนสมัยของพระเจ้าอีสานวรมัมนับพันปี มีความหมายว่าดินแดนแห่งความร่ำรวยและมั่งคั่ง ข้อความในจารึกสุวรรณภูมิ แสดงให้เห็นว่าผู้คนในอุษาคเนย์เอง ก็รู้จักกับแนวคิดนี้ นับได้ว่าจารึกหลักนี้คือหลักฐานของการใช้ชื่อ สุวรรณภูมิ โดยชนชาวอุษาคเนย์เอง ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมา ประวัติการค้นพบจารึกสุวรรณภูมิ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ชาวบ้านเขมรในพื้นที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง ของอำเภอบาเสดจังหวัดกำปงสปือ ประเทศกัมพูชา ได้ร่วมกันขุดบ่อน้ำแห่งหนึ่ง เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคภายในหมู่บ้าน ระหว่างการขุดบ่อน้ำในครั้งนั้น พบซากโบราณสถาน และพบศิลาจารึกถึงสามหลัก ถูกนำมาเก็บเอาไว้ในพื้นที่ของเจดีย์คีรีสดากง ในฐานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันจารึกหลักนี้ถูกย้ายเข้าไปจัดแสดง อยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพนมเปญ กว่าที่จะมีนักโบราณคดีไปพบ และมีการอ่านข้อความในจารึกเหล่านั้น ก็ผ่านมาจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จารึกหลักหนึ่ง ในจำนวนสามหลักนั้น ได้ถูกขโมยไปเสียแล้ว อีกหลักหนึ่งตัวอักษรก็ผ่านเวลาเนิ่นนาน จนเลือนรางเสีย จนอ่านไม่ได้ อย่างไรก็ตามจารึกหลักสุดท้ายนั้น ยังสามารถอ่านได้ และปรากฏข้อความสำคัญเกี่ยวกับสุวรรณภูมิอยู่ในนั้น ชื่อสุวรรณภูมิ เป็นคำสันสกฤต แปลตรงตัวว่าแผ่นดินทอง ใช้เรียกดินแดนที่อยู่ทางทิศตะวันออกของชมพูทวีป มีพยานอยู่ในชาดก หรือเอกสารเก่าแก่ทั้งของอินเดีย และลังกาจำนวนมาก นิทานชาดกหลายเรื่อง ก็ล้วนแต่อ้างว่าผู้ที่สามารถมาทำการค้ายังสุวรรณภูมิ เมื่อกลับไปจะกลายเป็นผู้มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย ชื่อ สุวรรณภูมิ จึงเป็นคำที่ชนชาวอนุทวีปอินเดีย และลังกาใช้เรียกดินแดนภาคพื้นทวีปอุษาคเนย์มากกว่าที่ผู้คนในอุษาคเนย์จะใช้เรียกภูมิภาคของตนเอง อย่างที่ปรากฏในจารึกวัดคีรีเสด็จคง ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะชาวอินเดียเท่านั้น ที่เรียกบริเวณนี้ว่าแผ่นดินทอง ด้วยภาษาของพวกเขา เพราะมีหลักฐานในเอกสารของภูมิภาคอื่นๆ ก็เรียกภูมิภาคอุษาคเนย์ว่า สุวรรณภูมิเช่นเดียวกัน ดินแดนสุวรรณภูมิจึงแปลว่าดินแดนแห่งทองคำ หมายถึงดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ปรากฏในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา สุวรรณภูมิจึงมีคำเรียกสุวรรณภูมิอีกชื่อหนึ่งว่า สุวรรณทวีป แปลว่าเกาะทอง เมื่อสันนิษฐานจากสองคำนี้ทำให้ได้ข้อสรุปอย่างน้อยสองอย่างคือ สุวรรณภูมิเป็นดินแดนที่เป็นแผ่นดินใหญ่ สุวรรณทวีป คือเกาะที่อยู่ติดกับสุวรรณภูมิ ในชาดกกล่าวว่า สุวรรณภูมิอยู่ทางทิศตะวันออกของอินเดีย เมื่อพิจารณาจากแผนที่โลกจึงน่าจะสันนิษฐานได้ต่อไปว่า สุวรรณภูมิคือส่วนที่เป็นแผ่นดินได้แก่ประเทศพม่า ประเทศลาว ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา ส่วนสุวรรณทวีปซึ่งเป็นเกาะน่าจะได้แก่เกาะชวา สุมาตรา หรืออินโดนีเซีย ตลอดทั้งฟิลิปปินส์ เมื่อพิจารณาหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พบว่าเมืองหงสาวดี และเมืองนครปฐม สมัยทวารวดี มีอายุเก่าแก่ที่สุดและร่วมสมัยกัน คือราวพุทธศตวรรษที่ หก วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้จะเล่าให้ฟังใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ